สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอีกครั้งนะครับ หลังจากที่การล้างแค้นอันน่าสะพรึงกลัวได้พรากเอาชีวิตของคนในตระกูลธนากรเกียรติไปทีละคน จนเหลือเพียงแค่คุณหญิงดารณีผู้เป็นแม่ ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความว่างเปล่าและความรู้สึกผิดหลายท่านอาจจะคิดว่า เรื่องราวได้จบสิ้นลงแล้วแต่คุณเชื่อไหมครับว่าสำหรับบางดวงวิญญาณ ความตายอาจจะไม่ใช่สิ่งที่น่าพึงพอใจที่สุด แต่การทำให้ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ต้องลิ้มรสความเจ็บปวดแบบเดียวกับที่ตนเองเคยได้รับอาจจะเป็นการเอาคืน ที่สาสมยิ่งกว่าคุณเคยถูกบังคับให้กินอาหารที่คุณเกลียดไหมครับ ความรู้สึกขมขื่นที่ไม่ได้มาจากรสชาติของอาหารแต่มาจากหยดน้ำตา และความอึดอัดใจจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากอาหารจานนั้น ได้ย้อนกลับมาหลอกหลอนคุณจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากกลิ่นของมันลอยมาตามลมทั้งๆที่ไม่มีใครทำจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากรสชาติของมัน ยังคงติดอยู่ที่ปลายลิ้นแม้ว่าคุณจะไม่ได้กินมันมานานหลายสิบปี และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากในค่ำคืนหนึ่งอาหารจานนั้น กลับมาปรากฏอยู่ตรงหน้าคุณอีกครั้งพร้อมๆกับเสียงกระซิบที่เย็นเยียบว่า กินสิคะแม้เรื่องราวสยองขวัญในคืนนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับความตาย แต่จะเกี่ยวกับรสชาติของเวรกรรม เราจะย้อนกลับไปสู่ความทรงจำอันแสนเจ็บปวดบนโต๊ะอาหาร และเราจะได้เห็นการล้างแค้นในรูปแบบของการบังคับที่จะทำให้ผู้เป็นแม่ ต้องเข้าใจถึงความรู้สึกของลูกสาวอย่างที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อน หลังจากที่ได้สูญเสียทุกคนในครอบครัวไปทั้งลูกสาวลูกชายและสามี ชีวิตของคุณหญิงดารณีก็เหมือนตกอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่นคฤหาสน์ที่เคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวาและเสียงหัวเราะบัดนี้กลับเงียบสงัด และเยียบเย็นราวกับสุสานเหลือเพียงแค่เธอ ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ราวกับวิญญาณอีกดวงหนึ่ง ที่ยังไม่ยอมไปสู่สุคติ ทุกๆวันเธอจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในห้องนอนของพิมพ์ ห้องที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นโลกทั้งใบของลูกสาวแต่บัดนี้กลับกลายเป็นโลกทั้งใบของเธอ เธอจะนั่งอยู่บนเตียงลูบไล้ไปตามข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่ยังคงวางอยู่ที่เดิมสมุดวาดเขียนตุ๊กตาหมีเน่าตอ และกล่องดนตรีใบเล็กทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเต็มไปด้วยความทรงจำและความเจ็บปวด เธอจะพูดคุยกับรูปถ่ายของพิมพ์ที่ตั้งอยู่บนหัวเตียง พูดคุยราวกับว่าลูกสาวยังคงมีชีวิตอยู่ เธอจะเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันจะบ่นถึงความเหงาและจะร้องไห้ เธอจมอยู่กับความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจของเธออย่างช้าๆ เหมือนกับสนิมที่ข้อยอยอกัดก่อนเนื้อเล็ก ความรู้สึกผิดที่ว่าในวันที่ลูกสาวของเธอต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด ในวันที่เธอต้องเผชิญหน้ากับพายุที่โหมกระหน่ำเพียงลำพังเธอกลับเลือกที่จะเพิกเฉย ในอดีตคุณหญิงดารณีคือภรรยาและแม่ในอุดมคติตามแบบฉบับของสังคมยุคเก่า เธอถูกสอนให้เชื่อฟังและยอมทำตามคำสั่งของสามีในทุกๆเรื่องเธอคือ ช้างเท้าหลังที่มีหน้าที่เพียงแค่ดูแลบ้านและเลี้ยงลูก เธอรักพิมพ์รักสุดหัวใจ แต่เธอก็กลัวคุณทนงมากกว่าความกลัวนั้น ได้บดบังสัญชาตญาณของความเป็นแม่ไปจนหมดสิ้น เธอยังคงจำภาพในวันนั้นได้ดี ภาพที่ยังคงฉายซ้ำอยู่ในความทรงจำของเธอ ราวกับเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวาน ภาพของพิมพ์ในวัยเด็กที่นั่งร้องไห้จนตัวโยนอยู่ที่โต๊ะอาหาร เบื้องหน้าของเธอคือถ้วยแกงจืดมะระยัดไส้ อาหารที่คุณธนงเชื่อว่ามีประโยชน์และดีต่อสุขภาพ แต่สำหรับเด็กหญิงตัวน้อยอย่างพิมพ์มันคือยาพิษคือสิ่งที่เธอเกลียดเข้าไส้ กินเข้าไป พ่อบอกให้กิน เสียงตวาดของสามียังคงดังก้องอยู่ในหูของเธอ ในวันนั้นเธอทำได้เพียงแค่นั่งมองด้วยหัวใจที่เจ็บปวด เธออยากจะเข้าไปกอดปลอบลูก อยากจะบอกกับสามีว่าอย่าบังคับลูกเลย แต่เธอก็ทำไม่ได้ เธอทำได้เพียงแค่พูดปลอบใจลูกสาวด้วยประโยคที่ว่ากินหน่อยนะลูก ของมีประโยชน์ทนฝืนกินหน่อยนะ เธอไม่เคยรู้เลยว่าคำพูดปลอบใจที่ดูเหมือนจะหวังดีของเธอในวันนั้น มันได้กลายเป็นเหมือนมีดอที่กรีดลึกลงไปในหัวใจของลูกสาว มันคือการบอกว่าแม่ช่วยอะไรไม่ได้ มันคือการบอกว่าลูกต้องยอมจำนน และมันคือการบอกว่าความรู้สึกของลูกไม่มีความหมาย บาดแผลที่เกิดขึ้นในวันนั้นแม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่มันกลับไม่เคยจางหายไป และได้กลายเป็นปมที่ฝังลึกอยู่ในใจของพิมพ์ มาโดยตลอด และในค่ำคืนนี้แกงจืดมะระยัดไส้ชามนั้นกำลังจะย้อนกลับมา เพื่อให้เธอได้ลิ้มรสชาติของมันอีกครั้งรสชาติของความขมขื่นที่ไม่ได้มาจากมะระแต่มาจากการเพิกเฉยของเธอเอง คืนนั้นหลังจากที่คุณหญิงดารณีเข้านอนแต่ก็ไม่สามารถข่มตาให้หลับได้ เธอก็ได้กลิ่นมัน กลิ่นของแกงจืดมะระยัดไส้ กลิ่นที่คุ้นเคยกลิ่นที่เธอไม่ได้กลิ่นมานานหลายสิบปี มันลอยมาจากที่ไหนสักแห่งในบ้าน เธอพยายามจะบอกตัวเองว่าคงจะแค่คิดไปเอง แต่กลิ่นนั้นกลับยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆจนทำให้เธอต้องลุกจากเตียง แล้วเดินตามกลิ่นนั้นไป กลิ่นนั้นนำเธอมาที่ห้องครัวที่มืดมิดและเงียบสงัด และภาพที่เธอเห็นก็ทำให้เธอต้องขนหัวลุก จังหวะของเรื่องเริ่มช้าลงสร้างความตึงเครียดอย่างถึงขีดสุด บนเตาแก๊สมีหม้อใบหนึ่งตั้งอยู่และมีไอน้ำจางๆลอยขึ้นมาทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ในครัวและเตาแก๊สก็ไม่ได้เปิด ภัยคุกคามที่มองไม่เห็นกำลังปรุงอาหารมื้อพิเศษให้กับเธอ คุณหญิงดารณีข้อยอยอก้าวถอยหลัง เธอพยายามจะวิ่งหนีแต่แล้ว เธอก็ได้ยินมันเสียงฝาหม้อที่ข้อยอยอขยับเปิดออกเองอย่างช้าๆ แกรง เสียงนั้นดังก้องอยู่ในความเงียบก่อนที่กลิ่นของมะระจะโชยออกมา อย่างรุนแรงจนทำให้เธอแทบจะอาเจียน และยังไม่ทันที่เธอจะได้ตั้งสติทัพพีที่วางอยู่ข้างๆก็ลอยขึ้นมาเอง แล้วตักแกงจืดในหม้อขึ้นมาราวกับมีคนกำลังจะตักอาหาร และในวินาทีนั้นเองเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบที่เย็นเยียบ ดังขึ้นที่ข้างหูของเธอ ทานให้อร่อยนะคะ แม่ คุณหญิงดารณีกรีดร้องออกมาสุดเสียงแล้ววิ่งหนีกลับไปที่ห้องนอน เธอรีบปิดประตูแล้วล็อกกลอนหัวใจของเธอเต้นระรัวราวกับจะหลุดออกมา เธอคิดว่าเธอหนีพ้นแล้วแต่เมื่อเธอหันกลับมาเธอก็ต้องเบิกตากว้าง ด้วยความตกใจสุดขีด พอบนโต๊ะข้างเตียงนอนของเธอปรากฏถ้วยแกงจืดมะระยัดไส้หนึ่งถ้วย วางอยู่พร้อมๆกับไอ้น้ำที่ยังคงลอยกุน มันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เธอพยายามจะปัดมันทิ้งแต่ก็ทำไม่ได้ราวกับมีพลังงานบางอย่างยึดเธอไว้ และแล้วช้อนที่อยู่ในถ้วยก็ลอยขึ้นมาเองตักน้ำแกงและชิ้นมะระแล้วลอยตรงมาที่ปากของเธอ ไม่ ไม่เอา เธอส่ายหน้าพยายามจะปิดปาก แต่ก็ไร้ผลแรงที่มองไม่เห็น ได้บังคับให้เธอต้องอ้าปากออก แล้วช้อนนั้นก็ถูกส่งเข้ามาในปากของเธอ รสชาติขมของมะระแล่นไปทั่วทั้งลิ้น แต่ที่ขมยิ่งกว่าคือรสชาติของความรู้สึกผิดและหยดน้ำตาที่ไหลทะลักออกมา เธอถูกบังคับให้กินแกงจืดมะระยัดใส่ชามนั้นจนหมดคำแล้วคำเล่า เหมือนกับที่พิมพ์เคยถูกบังคับไม่ผิดเพี้ยน และในคำสุดท้ายเธอก็ได้ยินเสียงกระซิบที่เต็มไปด้วยความสะใจ อร่อยไหมคะแม่ เรื่องราวในค่ำคืนนี้ได้จบลงพร้อมๆกับรสชาติอันขมขื่นและหยดน้ำตาแห่งความสำนึกผิดที่คุณหญิงดารณีต้องลิ้มรสอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวอันน่าสะเทือนใจนี้กับช่อง ความคิดของวัยรุ่นนะครับ การเอาคืนของพิมพ์ในครั้งนี้อาจจะดูโหดร้าย แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปแล้วมันก็คือบทเรียนที่เธอต้องการจะมอบให้กับแม่ของเธอเป็นครั้งสุดท้าย บทเรียนที่สอนให้รู้ว่าบาดแผลในใจแม้จะเล็กน้อยเพียงใด ก็ไม่ควรที่จะถูกมองข้าม บทเรียนที่สอนให้รู้ว่าการเพิกเฉยก็คือการทำร้าย ในอีกรูปแบบหนึ่ง และบทเรียนที่สอนให้รู้ว่าสัญชาตญาณของความเป็นแม่ควรที่จะอยู่เหนือ ความกลัววัยเด็กทั้งสิ้น เรื่องราวนี้อาจจะเป็นเพียงแค่เรื่องเล่า แต่ในชีวิตจริงผมเชื่อว่า มีแกงจืดมะระยัดไส้อีกมากมายที่เด็กกหลายคนถูกบังคับให้ต้องกิน ทั้งๆที่พวกเขาไม่ต้องการ มันอาจจะไม่ใช่อาหาร แต่คือความฝัน คือเส้นทางชีวิตหรือคือ ความคาดหวังที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นให้ โดยที่ไม่เคยถามว่าพวกเขาต้องการมันจอริงริงหรือเปล่า สำหรับค่ำคืนนี้ผมหวังว่าเรื่องราวของพิมพ์และแม่ของเธอ จะเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนได้กลับมาทบทวนถึงอาหาร ที่เรากำลังมอบให้กับคนที่เรารัก เรากำลังมอบอาหารใจที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ หรือเรากำลังมอบยาพิษที่เคลือบไว้ด้วยความหวังดี ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่โต๊ะอาหารในบ้านของท่าน เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข ขอให้อาหารทุกจานเป็นอาหารที่ปรุงขึ้นด้วยความรักไม่ใช่การบังคับ และขอให้ทุกคำที่ท่านได้ลิ้มรสเป็นรสชาติของความสุขไม่ใช่ ความขมขื่น ราตรีสวัสดิ์ครับ